ทานตอนไหนดีที่สุดครับผมพี่แอมว่า
ใช่อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะจริงๆวิตามินซีก็ คือถ้าเราไม่ได้มีภาวะที่แบบระคายเคืองกระเพาะง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยเช้าเที่ยงเย็นได้หมดวิตามินซีมันเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยแบบ strict ว่าเออกินเช้ากินตอนท้องว่างนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับผม
แล้วยิ่งอย่างที่บอกอะค่ะว่าเราใช้ เนี่ยฟอร์มที่เป็นไลโปโซมด้วยอะมันทำให้ประสิทธิภาพเรื่องการดูดซึมอย่างเงี้ยค่ะจะทานเวลาไหนก็ค่อนข้างจะโอเคนะคะแต่อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะครบง่ายๆจะได้ไม่ต้องแบบโอ้เดี๋ยวคนนี้อาจจะเสียดท้องทานไปแล้วรู้สึกปวดท้องแสบท้องใช่ไหมคะ
ครับ
มันอาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับบางคนที่เขา sensitive มากดังนั้นแนะนำว่าให้ทานพร้อมอาหารหรือหลังมื้ออาหารได้เลยค่ะ